วันนี้นะคะเราเอานะคะเงินจาก TSW มาเข้าตู้กัน 400,000 นะคะบาทนี้เลยนะคะ ต้องขอบคุณความเฮงจาก 7 Day ครีมอาบน้ำมงคลแล้วก็ลูกกระเป๋าดักทรัพย์ของเราจ้า แสนที่ 4 แล้วจ้าทุกคนจ๋า วันนี้เราจะเอาเข้าตู้ไปก่อนนะคะ 400,000 ทุกคน กราบขอบคุณนะคะ เงินสดๆจาก TSW ในแคมเปญรีวิวเป็นรับเงินล้านกับครูสิตาค่ะ บอกเลยว่าคุ้มมากทุกคน นี่เลย
จักรวาลทำให้ฉันนั้นได้มา ปรารถนาสิ่งไหนก็ได้
ชึบ 100,000 บาท แทบไม่เชื่อตัวเองเลยค่ะว่า เฮ้ย ฉันได้เงินสด 500,000 บาทจริงๆเหรอเนี่ย จากการแค่อธิษฐานจิตกับ 7 Day และกระเป๋าดักทรัพย์เฮงจริงปังจริงจ้าทุกคน